มีอะไรก็ไม่ดีเท่ามีธรรม มีค่าล้ำเลอเลิศประเสริฐศรี
วันที่ฟ้าเริ่มส่องแสงสำแดงให้เห็นเป็นคำจาม
มีอะไรเท่าไรในโลกนี้ ก็ไม่ดีเท่ามีธรรมประจำใจ
เกิดแก่เจ็บตายซ้ำวนเวียนจนเห็นความเป็นไป
ธรรมะนั้นเป็นเรื่องใหญ่เสริมสร้างจิตใจให้เราชื่นบาน
ทุกสิ่งกำเนิดนั้นสถิตสถานตั้งด้วย
ผู้ปฏิบัติต่างสุขสำราญ บัณฑิตกล่าวขานว่าเป็นสิ่งด
ถึงวันแตกสีลายดับสิ้นไปไม่มั่นคง
วันนี้เรามีธรรมะ เรามาพบพระศึกษาชีวี
จากเจ้าชายสุดหวังฟ้าทิ้งทุกสิ่งมาเข้าป่าดง
ชีวิตเราจะได้เปรมปรี ความสุขโชคดีจะเป็นของเรา
ทิ้งอบายแห่งไหลหลงบำเพ็ญทุกข
ความสุขโชคดีจะเป็นของเรา
กิริยา ครั้นตายจนหิวโหยร่องรอยสุดโทมเวท
ธรรมจารีสุขังเสติ อัสมินโลเกปรัมหิจะ
นา แล้วจึงได้รู้ว่า
ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมย่อมอยู่เป็นสุขทั้งในโลกนี้และโลกหน้า
ไม่ใช่หนทางสู่อา
ธัมโมหะเวรักขติธรรมจาริง ธรรมะนั่นแหละย่อมรักษาผู้ประพฤติปฏิบัติธรรม
ฝนตก การเรียนจบ
ธัมโมสุจินโนสุขมาวหติ
ของจักรวาล
ธรรมะที่บุคคลประพฤติปฏิบัติดีแล้วย่อมนำความสุขมาให้
นำทางที่จะว่ายผ่าน วัฏสงสารนั้น
ณทุกขติงคัจฉติธรรมจารี
ดับ ลง
ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมย่อมไม่ตกต่ำและเดือดร้อน
สายพินที่ดีดนั้นเธอน้อยให้มันเริ่มหย่อนลง
ธรรมกาโมภวังโหติ
ละเลยและลืมหลง
ผู้ใฝ่ธรรมเป็นผู้เจริญ
ประคองสำเนียงเป็น
ธรรมเทศสีปราภโว
ไม้ แต่สายพินที่ตั้ง
ผู้เกลียดชังธรรมเป็นผู้เสื่อม ท่านสาธุชนคนดีผู้ใฝ่ธรรมทุกท่านทุกคน คนเราที่เกิดมา บนโลกนี้ย่อมมีความแตกต่างกันไปทางรูปร่างหน้าตาสติปัญญา นะความเป็นอยู่มันแตกต่างกันหมดนะบางคนเกิดเกิดมา รูปร่างหน้าตาขี้ริ้วขี้เร ฟันเหยินนะจมูกบี้ หรือว่าปากแหว่ง ผิวดำอย่างเนี้ยเตี้ยนะเตี้ยเกินไปสูงเกินไปนี่คือมันไม่ ไม่สมบูรณ์กันทุกคนหรอกคนเราที่เกิดมา มันก็มีความแตกต่างกันไป แต่สิ่งสำคัญคือบางคนนี่ชอบ เอาความด้อยของคนอื่น มา มาล้อเล่น เขาเรียกว่ามาบูลลี่นะ ทุกวันนี้เรียกว่ามาบูลลี่ มาบูลลี่กัน ว่ากันล้อเลียนกันนะ บางบางคนก็ อาจจะเป็นไม่ไม่ใช่หญิงไม่ใช่ชายอย่างนี้เป็นเพศที่สามก็ถูกล้อ ถูกล้อเลียนถูกล้อเล่น เด็กบางคนไม่อยากไปโรงเรียนเลยเพื่อนล้อ ล้อว่ายังไงล้อว่าอีดำบ้างนะ ไอเหยินบ้างนะ อีเตี้ยบ้างอะไรมากมายเยอะแยะที่ล้อกันไม่อยากไปโรงเรียนแต่บางคนก็ถือว่าเป็นเรื่องสนุกสนาน การล้อเล่นการล้อเลียนคนอื่น ดีไหมไม่ดีนะเอาจุดด้อยของ คนอื่นเอาปมด้อยของคนอื่นมาล้อเลียนมาล้อเล่น ถ้าพูดถึงเรื่องบาปกรรมก็เป็นบาปเป็นกรรมเหมือนกัน นะเป็นสิ่งที่ไม่ดี ไม่เป็นมงคลกับ ตัวเราเองด้วยถ้าเราไปล้อเล่นคนอื่น เราไปล้อว่า คนอื่นด้วยเรื่องอะไรก็แล้วแต่ละ อย่างอย่างเราบอกว่า อีโง่ไอ้โง่อย่างนี้นะคือเวลาเราพูดนะพูดให้คนอื่น พูดให้คนอื่น ความจำเรามันก็จะเก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้ความทรงจำเรา มันก็จะเก็บไว้เก็บไว้เรื่อยๆนะ เก็บไว้ทีนี้มันไม่เก็บไว้เฉพาะชาตินี้เท่านั้นนะ มันจะสั่งสมไปเรื่อยๆในความจำของเรา เรื่องอะไรที่เราไปบูลลี่ไปล้อเล่นล้อเลียนคนอื่นจะเก็บไว้เก็บไว้ มันจะเกิดขึ้นกับเราเองนะ ไม่ช้าก็เร็ว ไม่ช้าก็เร็วเหมือนกันนะแต่ว่าเราต้องได้รับแน่นอนถ้าเราพูดบ่อยๆถ้าเราไม่ ไม่ไม่เลิกไม่เลิกไปล้อเล่นล้อเลียนอะไรกับคนอื่น เพราะทำให้เขาเจ็บช้ำน้ำใจอับอายขายหน้า นะคือคนเรายังเป็นคนธรรมดายังเป็นปุถุชนคนธรรมดาอยู่ก็ทำจิตทำใจไม่ได้ มีเด็กคนหนึ่งถูกเพื่อนล้อว่าไอ้เหยินอย่างนี้ไม่ไปโรงเรียนผูกคอตายเลยนะ น้อยเนื้อต่ำใจนะเรียกว่า แต่แต่ว่าถ้าเราคิดด้วยปัญญาเนี่ยเราก็ไม่ไม่มีอะไรหรอกอย่างหลวงตาเนี่ยใครจะมาล้ออย่างนั้นอย่างนี้ก็ไม่ไม่รู้สึกอะไรนะรู้สึกธรรมดาธรรมดา อย่างตอนเป็นเด็กๆเนี่ยมีคนล้อล้อหลวงตา นะบักจอยนะบักจอยขี้แห้งนะ ก็เออเราก็ ปกติฟังก็ปกติธรรมดาก็ยิ้มนะยิ้มรับ นะยิ้มรับเออเราจ่อยจริงเราจ่อยคือผอม นะเอาเขาจะว่าอะไรก็ว่าไปแล้วก็ไม่ตอบโต้อะไร เรื่องมันเป็นอย่างนี้ท่านทั้งหลายในครั้งพุทธกาล มีพระเถระรูปหนึ่งพระจุลปันพระจุลปันถกหรือจุลปันธกะ นะ ท่านก็มีเรื่องราวของท่านท่านเป็นลูกของธิดาของเศรษฐีนะ นะเป็นลูกของธิดาของเศรษฐีท่านมีพี่คนหนึ่งชื่อว่ามหาปันธกะ ทั้งสองคนนี้เป็นลูกของธิดาเศรษฐีเป็นหลานของเศรษฐีในเมืองราชคฤห์ แม่ของท่านน่ะเรียกว่า ไปสมสู่ไปมีรักกับคนรับใช้ กับหนุ่มรับคนรับใช้ในบ้านนั่นแหละนะคือท่านเศรษฐีก็คงจะกีดกันอยากจะให้ลูกสาว แต่งงานกับคนที่มีฐานะเท่าเทียมกัน แต่ว่าความรักนะมันไม่เลือกชั้นวรรณะถ้าเกิดได้หลงรักหลงอะไรกันแล้วจะร่ำจะรวย จะสวยจะหล่อไม่สนใจนะรักอย่างเดียว ก็เมื่อรักกันแล้วก็ ก็แอบหนีแหละไม่กล้าไม่กล้าอยู่ไม่กล้าอยู่ต่อหน้าพ่อแม่พากัน หอบผ้าหอบผ่อนตามกันหนีไป หนีไปแล้วก็ไปอยู่อีกเมืองหนึ่ง พอไปอยู่แล้วเกิดตั้งท้องตั้งครรภ์ขึ้นมา ตั้งท้องตั้งครรภ์ขึ้นมาเดินทางคิดถึงพ่อถึงแม่นะคนเราถ้ามีความทุกข์ขึ้นมาก็คิดถึงพ่อถึงแม่ ยิ่งผู้หญิงนะ กำลังจะคลอดเนี่ยนึกถึงคุณแม่แหละอยากจะให้อยู่ใกล้ๆจะช่วยดูแล ก็พาชวนสามีกลับมาที่บ้านมาถึงระหว่างทางก็คลอดนะคลอดลูกอ้าวคลอดลูกแล้วก็ไม่ไปละคลอดแล้วกลับมาอยู่เมืองบ้านเหมือนเก่า นะคนที่สองพอตั้งครรภ์ที่สองก็เหมือนเดิมก็มาคลอดอีกทีนี้พอเด็กมันใหญ่โตเนี่ย เด็กๆก็อยากจะเห็นญาติญาติของตนเอง ธิดาของเศรษฐีเนี่ยคุณเป็นแม่เนี่ยก็เลยพาลูก มาหาคุณพ่อคุณแม่มายอมรับผิดแล้วแต่พ่อแม่จะ ลงโทษยังไงนะคุณตาคุณยายนี่ก็เห็นหลานแล้วก็รู้สึกมีความรักก็บอกว่าเอาเอาหลานไว้นี่แหละส่วนแกจะไปไหนก็ไปยังเคืองอยู่ยังโกรธเคืองลูกอยู่ที่ไม่เชื่อฟัง ก็เอาทรัพย์สมบัติให้ส่วนหนึ่งให้ไปทำมาหาเลี้ยงชีพไปก็เลี้ยงดูหลาน นะหลานคนโตมหาปันถกเนี่ยก็อยากจะบวชคุณตาก็ให้บวชบวชเป็นสามเณรพอถึงอายุครบบวชพระก็ ตั้งใจบวชพระแล้วก็ประพฤติปฏิบัติธรรมจนกระทั่งได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ พระพี่ชายพระพระมหาปันถกะนี่ตัวเองได้รับความสุขในทางพระพุทธศาสนาแล้วก็อยากจะให้ อยากจะให้น้องนี่ได้รับความสุขอย่างนี้บ้างก็ขออนุญาตคุณตาว่า ให้น้องจุลปันถกนี่ได้บวชก็บวชเป็นสามเณร บวชเป็นสามเณรแล้วก็ พอถึงเวลาครบบวชเป็นพระก็ให้บวชเป็นพระ บวชเป็นพระแล้วก็พระพี่ชายก็พยายามให้ให้ท่องบทต่างๆคำสอนของพระพุทธองค์นั่นแหละ มีอยู่บทหนึ่งนะที่พระมหาปันถกะมหาปันถกเนี่ยให้น้องจุลปันถกเนี่ยท่อง นะแค่สี่บาทหนึ่งบทนะหนึ่งบทมันมีสี่บาทแค่สี่บรรทัด ท่องอยู่สามเดือนสี่เดือนนี่ไม่ได้นะยังไม่ได้เลยนะ คำสอนนั้นหรือคาถาบทนั้นมีว่ายังไงมีบอกว่าดอกบัวชื่อว่าโกกนุษ อ่าดอกบัวชื่อว่าโกกนุษ มีกลิ่นหอมนะมีกลิ่นหอมบานแต่เช้า กลิ่นหอมไม่จางหายไปฉันใด เธอจงดูพระอังคีรสพระอังคีรสก็คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้รุ่งเรืองดุจพระอาทิตย์ส่องสว่างหน้ากลางหาวฉันนั้น ถ้าเขียนเป็นตัวหนังสือคงจะได้ประมาณเขียนเป็นรูปแบบของคำกลอนก็จะได้แค่สี่บรรทัด แต่ท่านจุลปันถกเนี่ยท่องอยู่สี่เดือนก็ไม่ไม่ได้นะท่องได้ก็ไม่ได้ไม่จำไม่จำ อ่าพระ มหาเถระก็อ่า ผู้เป็นพี่ชายเนี่ยก็บอกว่าเอ้าเธอนี่โง่นักไป ไม่สมควรที่จะอยู่ในพระศาสนาไป สึกเป็นไปเป็นชาวบ้านเหมือนเดิมเธอไปอยู่คุณตาอยู่ที่บ้านน่ะ จุลปันถกเนี่ยน้อยเนื้อจำต่ำใจร้องไห้ ช่วงนั้นพระมหาปันถกเนี่ยได้รับมอบหมายให้เป็นพระภัตตุเทศด้วยแล้วก็หมอชีวกนี่มานิมนต์นะให้ไปฉัน นิมนต์พระ พร้อมด้วยพระพุทธเจ้าเนี่ยให้ไปฉันที่บ้าน นะ แล้วก็พระมหาปันถกเป็นผู้จัดแจงพระก็บอกว่าเอา เอาไปทั้งหมดเนาะยกเว้นพระจุลปันถก อืม คือให้นิมนต์พระทุกรูปเลยยกเว้นพระจุลปันถกจุลปันถกจึงน้อยใจ อ่าน้อยใจร้องไห้เดินร้องไห้ไปที่ซุ้มประตูจะไปลาสิกขาแล้ว ไม่อยู่แล้วพี่ชายไม่รักเราเหมือนเก่าแล้ว พระพุทธองค์ทรงตรวจดูสัตว์โลกก็เห็นพระจุลปันถก ยืนร้องไห้อยู่ที่ซุ้มประตูพระองค์ก็เสด็จไป ไปโปรดไปโปรดบอกว่าจุลปันถก เธออย่าร้องไห้ไปเลยนะถ้าพี่ชายเธอไม่รู้อุปนิสัยของเธอเอ้า เอาผ้าขาวนี้ไปนะไปนั่งพิจารณาอยู่หน้า กุฎีของเรานะหน้าคันธกุฎีของเรานะ รูปภาวนาว่าละโชหะละนังละโชหะละนัง นะซึ่งก็แปลว่าละโชหะละนังก็ผ้าเปื้อนฝุ่นผ้าเปื้อนฝุ่น จุลปันถกก็ไป นะไปตามคำของพระพุทธองค์พุทธองค์ทรงมีเมตตาเอามือเอาพระหัตถ์ลูบศีรษะของจุลปันถกให้กำลังใจพระจุลปันถกก็ไปนั่งพิจารณามือลูบลูบหันหน้าไปทางทิศตะวันออก นะลูบลูบลูบพระทั้งหลายก็ไปนิมนต์หมดนะไม่ไปนิมนต์หมดที่บ้านหมอชีวก นะฉันแล้วทางโน้นทางนี้พระจุลปันถกก็ลูบลูบลูบผ้าใหม่ๆเนี่ยก็เศร้าหมองท่านก็พิจารณาว่าเออผ้านี้แต่ก่อนขาวสะอาดตอนนี้เศร้าหมองแล้ว นะตอนนี้เศร้าหมองก็เหมือนกับสังขารร่างกายเราเปลี่ยนแปลงไปโดยตลอดท่านก็พิจารณาเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเจริญวิปัสสนาแล้วก็ได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์พร้อมด้วยปฏิสัมภิทา ทางฝ่ายบ้านหมอชีวกก็เลี้ยงดูพระสงฆ์ก็จะอนุโมทนาพระพุทธเจ้าว่ายังยังยัง ยังเหลืออีกพระรูปหนึ่งอยู่ที่วัดพระจุลปันถกว่าไม่มีพระมหาปันถกว่าไม่มีพระเจ้าข้า มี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 ไปดูไปดู หมอชีวกก็ให้ คนใช้ไปดูปรากฏว่าพระเต็มวัดเลยเอ้า ไหนว่ามีรูปเดียวมีเต็มวัดเลย ก็กลับมาบอกหมอชีวกหมอชีวกก็รายงานพระพุทธองค์ไปถามดูไปถามดูไปถามดูว่าถามหาพระจุลปันถกนะ คนใช้ก็ไปอีก พระทั้งพันรูปก็บอกว่า เราชื่อว่าจุลปันถกนะพูดพร้อมกันเลยนะคือพระ พระที่ทั้งพันรูปที่อยู่ในวัดเนี่ยบางรูปก็ซักจีวรบางรูปก็กวาดวัดบางรูปก็ตักน้ำบางรูปก็ท่องสาธยายพระธรรมคำสอนอยู่แตกต่างกันไป พระพุทธองค์ก็แนะนำว่ารูปไหนพูดว่าจุลปันถกจุลปันถกะเราชื่อจุลปันถกะพูดก่อนเพื่อนให้จับชายจีวรรูปนั้น และพระที่เหลือก็จะหายไปหมด พระ คนใช้ก็ไปอีกก็ไปก็จับชายจีวรองค์ที่พูดว่าเราชื่อว่าจุลปันถก คนที่พูดก่อนก็จับชายจีวรแล้วก็เอาได้รูปนั้นแหละมาเนี่ยเนี่ยเห็นไหมพระจุลปันถกก็ได้มาปรากฏต่อ พระสงฆ์ทั้งมวลและก็ได้อนุโมทนาเป็นที่ชื่นชมยินดีของ อุบาสกอุบาสิกาและก็ พระสาวกทั้งหลายและพระพุทธองค์ก็ทรงตั้งเอตทัคคะว่าเป็นผู้เนรมิตกายได้หลายได้หลายรูปแบบนะเรียกว่ามโนมยิทธินะมโนมยิทธิได้เกิดฤทธิ์นะทางจิตทางใจแล้วก็ได้รับยกย่องว่าเป็นเจโตวิมุตติด้วย นะ ที่พระจุลปันถกเนี่ยท่านเล่าบุพกรรมบอกว่าที่ที่ท่านอ่าที่ท่านเป็นกลายเป็นคนโง่ในชาตินี้นะ ในชาตินี้ท่องอะไรไม่ค่อยจดไม่ค่อยจำเพราะไปล้อไปล้อพระ อ่าวันคือชาติแต่ก่อนๆนั้นท่านก็เป็นพระที่มีสติมีปัญญาดีวันนั้นพอดีมีพระที่ท่านเทศไม่เก่งขึ้นกล่าวขึ้นแสดงธรรมก็พูดผิดพูดถูกพูดอะไรบ้างท่านก็ไปล้อเขาว่าเออโง่และยังมาเทศอีกยังมากล่าวธรรมะอีกอ่าพูดให้เขานะพูดให้คนอื่น นะพระรูปนั้นก็ไม่กล้าแสดงธรรมอีกตั้งแต่นั้นเป็นต้นมานี่ด้วยผลกรรมที่ท่านไปล้อคนอื่นว่าโง่ว่าโง่นี่แหละก็เลยทำให้ท่านมาเกิดเป็นพระจุลปันถกกลายเป็นคนโง่ปัญญาทึบ นี่นี่แหละท่านทั้งหลายถ้าเราไปล้อคนอื่นกรรมนั้นมันก็จะสนองเรา เราไปล้อว่าเขาว่าดำบ้างดำบ้างขาวบ้างขี้เลบ้างเยินบ้างอะไรต่างๆความอย่างที่หลวงตาเกิดในตอนต้นว่าคำพูดเหล่านั้นมันจะบันทึกอยู่ใน memory คือความจำของเรามาเรื่อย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 สั่งสมมากขึ้นมากขึ้นกรรมนั้นก็จะถึงแก่เราเองเราอย่าไปล้อคนอื่นมันไม่ดีเป็นอกุศลกรรมเป็นกรรมที่ทำให้เราจะต้องได้รับ ผลไม่เฉพาะชาตินี้เท่านั้นนะยังข้ามภพข้ามชาติไปเรื่อยๆตกนรกเลยนะตกนรกหมกไหมเพราะว่าเราทำให้คนอื่น เสียใจทำให้คนอื่นเสียชีวิตก็มีอย่างที่หลวงตากล่าวว่าผูกคอตายนะ นะเพราะถูกบูลลี่นะถูกบูลลี่เพราะฉะนั้นลูกๆหลานๆทั้งหลายถ้าได้ชมคลิปนี้ก็ฟังไว้เป็นตัวอย่างอย่าไปบูลลี่ใครอย่าไปว่าใครนะก็ถือเพราะว่าแต่ละคนมันไม่เหมือนกันเกิดมาไม่เหมือนกันผิวพรรณเพศวัยอะไรต่างๆมันไม่เหมือนกันอยู่แล้ว ก็ให้ชื่นชมให้ชื่นชมเขาจะดีกว่าเอาปมเด่นของเขามาพูดจะดีกว่าก็จะเกิดประโยชน์ให้ชื่นชมเคารพซึ่งกันและกันให้เกียรติซึ่งกันและกันเราให้เกียรติใครใครก็คนนั้นก็จะให้เกียรติเราเช่นเดียวกันธรรมะสวัสดีเจริญพร